สวัสดีค่ะ 12 ปีมีครั้งสาวดวงเฮงชุดใหญ่ถูกหวย 415 ใบ 12 ปีมีครั้งสาวนักธุรกิจดวงเฮงชุดใหญ่ถูกหวยเลขท้าย 2 ตัว หมายเลข 00 เน้นๆ 415 ใบงานนี้ รับทรัพย์ก้อนโต 800,000 กว่าบาท ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ตรวจหวย 16 สิงหาคม 2567 รางวัลที่ 1 หมายเลข 482 962 และเลขท้าย 2 ตัว 00 และแน่นอนว่ามีคนดวงเฮงถูกรางวัลงวดนี้กันหลายรายด้วยกัน ล่าสุดสร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์เมื่อได้มีผู้ใช้ Facebook ซึ่งเป็นนักธุรกิจสาวโพสต์ โชว์หลักฐานถูกลอตเตอรี่เลขท้าย 2 ตัวถูกหวยเลข 00 มูลค่ากว่า 2,000 บาท ถึง 407 ใบ ที่ซื้อออนไลน์ผ่านแอปเป๋าตัง นอกจากนี้ยังมี ที่เพิ่งหาเจอหลังซื้อที่แผงอีก 8 ใบ รวมมูลค่าหวยเลข 00 ทั้งหมด 415 ใบ เป็นเงินกว่า 830,000 บาทเลยทีเดียว ทั้งนี้เลขท้าย 2 ตัวออก 00 ถือเป็นเรื่องที่สร้างความฮือฮาให้กับคอหวยเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นเลขที่หลายคนคาดไม่ถึงเนื่องจากเลข 00 นั้น ถือเป็นเลขที่ค่อนข้างพิเศษและไม่ค่อยออกบ่อยนัก โดยเลข 00 เคยออกแล้ว ล่าสุดในงวด 30 ธันวาคม 2555 หรือ 12 ปีที่แล้ว หรือ 279 งวดที่แล้วนั่นเอง ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณทีนิวค่ะ